สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะมา ปลูกฝรั่งกิมจูไว้รับประทานกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านี่ก็จะเป็นการ ปลูกครั้งแรก มาตอนนี้ก็มาถึงสวนแล้ว ก็ เตรียมตัวลงมือปลูกกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็ทำการขุดหลุม เตรียมท่อนพันธุ์ให้เรียบร้อย เรามา เตรียมท่อนพันธุ์เสร็จแล้วก็ แกะถุงเตรียมตัวลงหลุม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยในการดำเนินงาน ขยันมากเลิกเรียนมาเสร็จช่วยพ่อทำงาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งที่เราเคยปลูกไปแล้วเมื่อ 3 วันที่แล้ว ก็ได้ทำการปลูกไปแล้วและรดน้ำ พอเราขุดหลุมเสร็จเราก็ จะนำต้นพันธุ์ไปวางไว้ที่หลุม ให้เราฝรั่ง เดี๋ยวเราจะมาปลูกฝรั่งกัน อันนี้ครับปูนขาวกับปุ๋ยสูตรเสมอ ขุดหลุมก็ประมาณนี้ นี่ปลูกมือใหม่เลยนะ เรามาทดลองปลูกดูมันจะติดหรือไม่ติด เราก็จะมาทำการปลูกเลย โกยโกยโกยเพื่อที่จะปรับหน้าดิน ปรับ ฐานดิน แล้วก็ แกะถุง เวลาแกะถุงแกะเบาๆ ระวังรากฝอยแตกด้วย
แกะถุงออกก่อนถุงก็
รากฝอยก็จะสีขาวนี่เลยรากแน่นๆเต็มถุง
รากเป็น รากแน่นๆเลย รากสีขาว
แบบนี้เลย
แตกด้วย
เนี่ย แบบนี้ นี่ถือว่ารากแน่น ก็ชำไว้ประมาณ
ส่วน
2 เดือนแล้ว
ปุ๋ยที่เราเทลงไปแล้วก็
ก็คราวนี้ต้องเมาลงหลุมแล้ว
ผสมให้เข้ากับดิน
เราก็จะ
ก็
ดึงถุงออก แล้วก็ เอา ลงหลุมไปเลย
ลงเลย
เพราะว่ารากเขาขดแล้ว
ลงเลย
ปลูกลงหลุมกันไปเลย
ลงเลย
จากนั้นเราก็กบฝังดินลงไป ฝังดินลงไปเลย แล้วก็ กบหน้าดินให้แห้ง กบหน้าดินให้แห้ง แล้วก็โกยโกยดินถมกบเลย พื้นที่ของเราเป็นดินทราย เวลากบดินก็ให้เสมอ กับดินเก่าที่อยู่ในถุง จากนั้นก็ โกยโกยดิน เวลาดินเป็นก้อนก็ บี้บี้บี้ออก ย้ายเข้าเป็นก้อน
เรียบร้อย
นี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกและ เป็นพื้นที่ที่มีจำกัด
หน้าตาปลูกดินแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ตรงนี้ก็ได้ทำการปลูก เสร็จสิ้นไปแล้ว
ดินก็จะเป็นดินทราย
เวลา ลงก้นหลุม
ลงไปแล้ว
แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
สักนิดหนึ่ง
15 15 15 ลงก้นหลุมไปก่อน
พอ
หรือใครมีขี้ไก่ มีขี้วัว มูลวัวก็สามารถใส่ลงไปได้เลย
ปลูกต่อไปเลย ขยำให้เข้ากันก่อนขยำปุ๋ยให้เข้ากันก่อน
เสียงเบามาก ขออภัยด้วยนะ เสียงเบา
ขยำปุ๋ยเสร็จแล้วก็แกะถุง นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้
เพราะ เพิ่งเคยทำ YouTube เหมือนกัน ตัดต่อก็ไม่เป็น เพิ่มเสียงลดเสียง ยังไงก็ไม่เป็น ก็ลงๆอย่างเงี้ยไปก่อน